กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ สุดสัปดาห์นี้คุณผู้ชมมีสถานที่ที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่มียังนึกไม่ออกแล้วก็วันนี้ขอแนะนำอยากจะชวนไปเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชัยนาทอำเภอมโนรมค่ะ ถ้าเกิดเดินทางไปที่นี่นะคะ คุณผู้ชมจะสามารถท่องเที่ยวได้อย่างครบครันเลย เพราะว่าเป็นทั้งสถานที่ กิน เที่ยว พักผ่อน ครบวงจร แถมยังจะสามารถเรียนรู้วิธีการปลูกผักแบบไร้สารพิษได้ นอกจากนี้นะคะ วิสาหกิจชุมชนที่นี่เนี่ยก็ยังมีสินค้าให้เลือกดูอย่างครบครันทีเดียว พาคุณผู้ชมไปกันที่นิเช่ฟาร์มกันหน่อย ที่นั่นบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
ชัยนาทอีกหนึ่งจังหวัดที่มีดีเรื่องการท่องเที่ยวครับ ทั้งเรื่องราวของนกและโบราณสถานต่างๆ ที่มีอีกมากมายหลายจุด แต่ถ้าหากอยากจะมีจุดเช็คอินดีๆ ณ ตรงจุดนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนครับ ณ วิสาหกิจชุมชนลิเช่ฟาร์ม ในอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท
สวัสดีครับ คนเที่ยวเป็นสัปดาห์นี้นะครับ เราพาทุกท่านมาที่ชัยนาทครับ มากันที่วิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์มนะครับ ที่นี่เป็นฟาร์มที่ครบครันครับ ทั้งเรื่องผักปลาอาหารโอ้โห แล้วก็ที่พักด้วยนะครับ น่าสนใจครับ ไปดูค่ะ
บนเนื้อที่กว่า 150 ไร่ และยังเป็นจุดท่องเที่ยวในเชิงเกษตรอีกด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของผักผลไม้ไร้สารพิษ ที่นี่เขาทำได้ดีขึ้นชื่อ พร้อมเสิร์ฟต้อนรับหลากหลายเมนู
ผักและผลไม้ของลิเช่ฟาร์มน่าทานน่าสนใจมากๆครับ ด้านนี้ครับซุ้มเมลอนนะครับกำลังโตๆเต็งๆเลยฮะพร้อมจะตัดแล้วไปชมครับเมลอนของเขาเป็นยังไง นี่แหละครับซุ้มเมลอนนะครับของฟาร์มริเช่นะครับสุกแล้วนะฮะนี่คือสุกแล้วผลนี่น่าทานมากๆนะครับใครได้ตรงนี้ไปก็ไปทานด้านนอกนะครับแล้วก็จะซื้อเป็นของฝากกลับบ้านก็ได้นะครับกินทานได้เลยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าที่นี่ไร้สารพิษเขาปลูกแบบอินทรีย์ครับ ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่ ได้กินได้ชิมของอร่อยแล้วเนี่ยยังได้เรื่องสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นวิธีการปลูกของเขานะครับ เป็นการท่องเที่ยวเชิงการเกษตร อยากจะมีความรู้เรื่องการปลูกว่าไปปลูกยังไงก็สามารถสอบถามได้ครับ ที่นี่เขาก็ยินดีแนะนำนะฮะ ในนิเช่ฟาร์มก็ถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับกว่า 150 ไร่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาชม ในฟาร์มแห่งนี้นะครับ จะดูพืชผักต่างๆ หรือว่าแปลงเกษตรต่างๆนะครับก็จะมีรถกอล์ฟคอยให้บริการครับไม่ต้องห่วงครับว่าจะเดินเมื่อยนะฮะด้านนู้นก็จะเป็นนี่ครับที่บอกว่าเป็นลานกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เขาไว้จัดคอนเสิร์ตนะครับงานสัมมนาหรือว่าการจัดออกร้าน ผลงานของชุมชนนะครับเพราะว่าที่นี่เขายังเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ ถือว่าครบวงจรนะครับในการที่มาท่องเที่ยวได้กินของอร่อยได้พักผ่อนแล้วก็ตรงนี้มีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสระที่เป็นทะเลสาบเลยก็ว่าได้นะเป็นกิจกรรมทางน้ำได้อย่างดีจะมาพายเรือได้หมดนะครับ
อีกทั้งยังมีจุดที่ให้พร้อมรับในการจัดกิจกรรมหลายอย่างมากมาย บนสถานที่อันกว้างใหญ่แห่งนี้ ณ ลิเช่ฟาร์ม อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทครับ
ริเช่ฟาร์มนะครับก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นใครมาที่นี่ครับนอกเหนือจากจะมีเรื่องราวของการปลูกผักไร้สารพิษนะครับหรือผลไม้บางชนิดแล้วเนี่ยก็มีเรื่องราวของคาเฟ่ครับกาแฟนะครับแล้วก็มีที่พักด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับมีลานจัดกิจกรรมที่อลังการมากๆครับบนเนื้อที่ตรงนี้กว่า 150 ไร่ทีเดียวนะครับ และนี่คือบรรยากาศในวิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์มอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับมีโอกาสลองแวะมาเที่ยวมาชมครับที่นี่ครับปักหมุดมาได้เลยครับริเช่ฟาร์มชัยนาทครับเจอแน่นอนวันนี้คนที่เป็นลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ